การว่าการแรงๆการแรงๆการการการเคลื่อน เป็นการการการวิ่ง การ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  แล้วพอ
สวัสดีครับ ผมตู้กิจชานัทจันเชื้อวนิชจากร้านเวิร์นจากกาฬสินธุ์ครับผม มาฝึกบินกับครูสิทธิ์ครับ ครูสิทธิ์ ใจดีมากๆครับชอบพารามอเตอร์แต่เด็กนะครับ แต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ตอนอายุมาก <laughs> ว่า ชอบพารามอเตอร์ครับก็เลยมา
ครู sit kalasin
เยี่ยมครับ ไม่ลอยนะครับ reverse นะครับขึ้น reverse เดินหน้าครับรอบนี้ reverse reverse เดินหน้า
สวัสดีค่ะ ชื่อกัลยาณรสารค่ะ ชื่อเล่นชื่อหลินค่ะ มาจากศรีธาตุค่ะ วันนี้มาฝึกดึงร่มวันแรกค่ะ ก็ เห็นพี่ๆเขาเล่นกันนานแล้วค่ะ ก็เลยอยากลองดูค่ะ ดูมันไม่น่าจะยากเท่าไหร่ <laughs> วันนี้ก็สนุกดีค่ะ ไม่ก็คิดว่าไม่ยากค่ะทำได้ ก็ได้ครูฝึกดีด้วยค่ะ วันนี้ครูประสิทธิ์ฝึกให้ค่ะ แล้วก็มีพี่ยักษ์คอยเป็นพี่เลี้ยงค่ะ
ครับ
กำลังใจจากพี่ปอโต้งค่ะ
กำลังใจเกินร้อยครับเพราะเพราะว่ากินเอ็มร้อยอยู่สามไปสามขวด สามร้อยเติมร้อยเลย
ก็ สนุกค่ะ สนุกมากๆ ไม่เหนื่อย
ที่เป็นห่วงร่มเลยถ้ากลับมาบ้านกลัวร่มไม่อยู่กลัวเขาแอบไปฝึกคนเดียวครับ
ไม่แน่ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอยากบินสามล้อ
ได้ครับได้
สามล้อใช่ไหม วิ่งคงไม่ถนัด
ได้ครับได้ครับ ก็ครั้งต่อไปก็มาแท็กซี่สามล้อเลยก็ได้
ครับ
แต่ต้องต้องคน control ร่มบนพื้นให้ดีก่อน
อ่า
แล้วก็ขึ้นสามล้อ control สามล้อก็โอเคเลย ครับ เดี๋ยวเจอกันบนท้องฟ้าครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เอ่อ
ขอบคุณค่ะ
ยอดครับ
สวัสดีครับ ผมอันเอกพลราชฤทธิ์นะครับ มาฝึกบินกับชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ อบอุ่นมากครับที่นี่ วันนี้วันที่สามครับ
อืม
วันนี้ก็ได้ ฝึกตั้งร่ม reverse ครับ แล้วก็ forward แล้วก็ ดึงลอย
ทักษะเริ่มมาแล้วครับ เริ่มเข้าใจแล้วครับ
เออเป็นไงบ้างลูกศิษย์วันนี้พี่ยักษ์
ก็มีความขยันครับ ตั้งใจดีครับ ถ้าเป็นผมนี่ตะคริวกินนานแล้วครับผม
อืมตะกี้ตะคริวกินไหมครับ
ไปสองรอบ
<laughs> โอเคครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยมครับ สวัสดีครับ